สบายดีทุกคนสบายดีตอนสา,สาวๆเนะาะสราศสีมหดพักอีกแล้วทุกคนนี่ทุกคนพักที่สระปูกสองสามหมื่นติดเลยเนะาะงูหัวขึ้นตุกโซกตนะุกเกสก,สยเอ,อ,อ,ก,กอยู่เนาะพดพักแลวนะก,าาวกวนะ็ว่าสิีประัดพัก,กเอืออีทุกคนเหลือปัญหาปตัดพักซอยเนาะโทรมาเมืงสาวโอ้ยตัดพักซอยแน่ว่าสิีเนาะพักกับราคาลงเลยทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนี้ราคาลงแห้งเลยทุกคน บางทิดก้นๆยังขึ้นอยู่ไอ้ทุกคนแต่ว่าเอื่อยพันตัดโบท่านอมปตัสสิได้เนาะสาเหตุที่พันตัดโบทัานสวงพักมันขึ้นทุกคนล้านพันเกิดอุบัติเหตุเนาะเพื่นก็เลยโจ้แล้วทุกคนเลยค่ะมาตัดโนมนีมันล่งเนาะทุกคนล่งกะจั่เป็นเนาะทุกคนเพราะว่าพักมันแน่นมันโจ้ไว้โบได้เนาะล่งกะจั่เป็นต้องเลยตัดโนมนีพันตัดสองพมียทุกคนดูกลับไปองเฮียเนาะก็เลยว่าหาสดาปันตัดซอยเนาะสดาจีได้ปันทัดพักซอยเพิ่นเนี่ยเพื่อนแหละพุทธพักเส้าดาวแล้วทุก ประัดพักซอยเพืินเนาะทุกคนแดดก็ะห้อนหอนทุกคนตอนนี้เนาะ แล้วนะทุกคนตัวนี้เสดากับเดือดพักแล้วเลยเนาะเปิดัดพักซอยเอือยอีกแบบนี้ให้น้องสายพันเปิดทัดไปยัดซอยยัดก่อนเนาะทุกคนพ่าเสดาหับพักตัวเองแล้วอ้เนาะแล้วก็เผาไปยัดพักซอยเพิ่มเนาะ สีหอดสุโมงเวลาอาพันสิมาเอาเลยเนาะตัวนีก็เคี้ยวเลยเนาะพักคนเนี่ยพิดเต็มทุ้งแล้วก็ต้องสั่งน้ำนักเนาะทุทง้งทุงหนึ่งจะหล่อฮะ บา <mm> <mm> สนาให้จะได้แหละึืนนอลงกระตัดเนาะมันแน่นเลยเนาะสวงมันึืนมึงมึงยานะทุกคนเพิ่นกับ่ท่านเนาะข้าเวียกข้าเวียกหลานม่นเนาะึืนนิลงกับจำเป็นเนี่ยมันแน่นแล่ปลาไหวกับแตกเนาะเ <mm> สียหายลาย บมหาาอนยหน่อยนึ่งเออกายหน่อยว่าเป็นยังมีรุดมีกายตืมๆแถมๆไปเนาะได้จักโงเลยได้วบ่ลอยพนเพลพนจะตัดสองตนนะทุกคนสองตนคือสองสองตนสองพันโลเลยเนาะ ไปเอพกขาพันสิมาเอาแล้วบาดนี่

แดดแห้งร้ายเนาะถาบอมุ่งผาบัดใส่ฟักมันกลวกนะทุกคนแดดแงแง พวต้องรักษาตันเยกัน,กน สมศิกเพิ่นเหลือเฮียนมากเลยมาสวยนะทุกคนแดดแห้งแห้งเอาผ้ามุงเอาเนาะยันพักหลับข้าไปกนทไ่เจอย่าเลยย่างใดเกาะมอไป้ะเมันกับปุ่ไปเลยเนาะ

แผนเก็บแนงงนะทุกคนแล้วเม็ยจะได้กินในแนงเนยอันนี้คือแนงพักกระลำเนาะเอามื่อขวกินเฮ็ดเฮ็ดได้ทุกเมนูนะทุกคนแต่แต่อยากินเนาะกอไนี่คือแนงกระลำนะทุกคน ผู้ดีกำลังเดี่ยวนะทุกคนทงที่นองหยัดเป็นทงสึกขาเพื่อนมาเอาเนาะทุกคนยังเัน่อนมาเอาซะเนาะแต่สาวแต่สลาคพุดพักแล้วนะทุกคนมาซอยดีแต่ว่าลานเนาะลูกชายของเพิ่นเหลือเพียนมากแล้วมาซอยกันเนาะสองตนไปายทุกคนหลอดตายเนาะแดดฮอนหอนดีแต่ว่าลานเบลือเพียนใบมาซอย นี่นะทุกคนที่เป็นพะกรกมหัวแม่เนาะจะเป็นหัวแบบนี้นะทุกคนอันนี้มันยังหน่อยบุ่งกินมันหลายเนาะเพราะมันเป็นหัวออกมามันก็เลยกระปูกระปีดเนาะเออเป็นหัวแม่เนาะเป็นต้นผูนะ๋เนาะทุกคนที่หลายๆคนของใจเนะะาะแล้วกระทมมาว่าสะดาพะกรมต้นผูก็ต้นแม่มันแตกต่างกันแนวได้่าสิเนาะเปรียบเทียบให้เบิ้งเน่เบิ้งมาสินะมากเลยจะวด้เปรียบเทียบเบิ้งทุกคน หัวแม่เข้ากับจะจได้ฮะพุ่นผลิตเหล็อกอะเลตัดแบบนี้ทุกคนต้นผูนี่มันบวบบเป็นหัวนะทุกคนเป็นบวเป็นหัวนี่ยามนี้มันอกอกดดๆออกไปเนะาะมัมีหน่อวเนาะทุกคนเป็นดอกไปแล้วก็กินกับบวเศบเนาะคิ้วคิ้ว,วกินนะแล้วก็กระลำต้นผูทุกคนมันจะเปลืองเหนือทีเนะาะกลมไปเป็นสองสามตน้นทุกคนถ้าเ้าปูกระลำแม่ใส่หม่งนี้เนาะเขาจจไดอยูสามสี่หัวเพิน่นทุกคนสามสีต้นเพะเนาะเตะกระลำผูนะเปิดกลมวออกเบิด มาสมเทียบที่ว่ากระลำผูกวัวหมววัดทุกคนนี่อันนี้คือตุนเม่เนาะพันไญโบเป็นทุกคนเพราะว่าตุนกระลำผูตัวน,นี้กววไหวทุกคนเลือโบเป็นหัวเนาะแล้วก็บ,บริตัดเนาะถ้าเป็นฤดูฝนทุกคนจะโบเป็นด,ดอกเนาะพูนตุนหนึ่งเนาะทุกคนบริตัสด,ดอกเห็นบอหลบแหลบทั้งขางนะจะได้ตัดเบิดเนาะโยเวียนเพิ่นเนาะนี่แหละสาเหตุที ้าดาวบบไดเอามันจะเป็นต้นผูเพราะมันบบเป็นหวนัวเนาะทุกคนขายกับโบดไดเนาะแต่ว่าเขตอื่นกับบวดวดวูว่าเขาจะเอิ้นต้นยังต้นกระลำยังกับผูเนาะสระแต่ว่าทั้งนี้เขาจะเอิ้นกระลำผูเนาะทุกคนกนี่เด้เออฝุนกลัวหมูเบิร์ดเนาะทุกคนต้นนางามอยู่ทุกคนต้นนะ นี่สาเหตุที่สดาบเอาก็คือเป็นแบบนี้เองเนะทุกคนมันบอกเป็นหวัวเป็นเต่หลอกซื่เนอะกแต่ว่าหลอกนะคิ้วคิ้วเจ็ว่าคิ้วแห้งเกินไปกับบวอนาะทุกคนเมันกินบวเสบเนาะมันเหมือนผัาขาดน้ำนะแล้วนาะทุกคนรอถาเตเมฆามาเอาเนาะบัดน,นี้ยนี่พอขาเิ่นมาเอาเนะทุกคนทางหนาก็เป็นประกาศเนาะปรกกาศได้ทางหนานะทุกคน